หาเวียกเฮ็ด ทำไมอ่ะ โอ้ จะใส่ปากเอง โอ้ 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 จะใส่เอง โอ้ เอาใส่เองเถอะ เอา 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 เปลี่ยน เปลี่ยน สู้ปิด โอ้ ระวังนิ้วนะลูก สวัสดีจ้า วันนี้อากาศดีมากเลย เป็นวันแรกที่เข้าสู่ฤดูร้อนนะคะ จ้าจ้าจ้า แม่หวานเอาพลูด่างของพ่อมาตัดเพื่อที่จะขยายค่ะ แล้วก็จะเปลี่ยนกระถาง ช่วยแม่เหรอลูก มาเปลี่ยนกระถางพลูด่างให้ใหญ่ขึ้นค่ะ เนี่ยนานมากเลย There's own root นะ นานมากเลย บ่เคยเปลี่ยนกระถางนะ บ่ รากตายแล้วก็มี จังตัดออก แล่นเล่น อันนี้เป็นต้นแบเหล่าเป็นต้น กระเทียมป่านะคะ ออกดอกมานำกระเทียมป่าเอามาจากบ้าน แม่ยาค่ะเมื่อ2 ปีที่แล้วแล้ว เกือบ2 ปีแล้วเนาะ นี่ค่ะได้ซ้ำนี่ ก็บ่ตายนะคะ บ่ตายเกิดขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวจะให้เขาแตกไปเรื่อยๆ นะลูกเนาะ จะได้กินกระเทียมป่าที่บ้าน เอา ล่ม ค่ะส่วนพอฟิลิกอะ เอาสีมาทานะคะ สีมาทา โต๊ะใหม่เก้าอี้ใหม่ค่ะ เพราะว่ามันเก่าแล้วมันเหมือนจะผุแล้วค่ะ นี่ทาสี กำลังตากดีนะฟิลิกบอมาจับสีที่กำลังทา ค่ะสวย พุ่น แล้วก็ดอกไม้ของเรา เมื่อเช้านี้แม่วัน มาถอนหญ้าออกไปแล้วค่ะ แต่กระถางมันไม่ได้ถอน จะมีทิวลิปแล้วก็ดอกเดฟโฟดิล กำลังสวยเลยค่ะ ดอกนี่ก็สวยสวยหอมหอม เนี่ยค่ะ สวยหอมมาก นั่งอยู่ตรงนี้สวย เห็น โอ้ยลูกไอ Farbe Schatzi สีแห้งยังนั่น จะช็อกนะ
Es sollte eigentlich schon trocken genug sein.
สีน่าจะแห้งแล้ว
Chef räumt auf. Ne, Chef? Räumst du auf?
ไป แล้วก็เพิ่นเตรียมถัง ที่จะไปแขวนตรงระเบียงนะคะ จะใส่ดอกกันนี่ค่ะ Wie heißt das? Die
Geranien.
Geranien เวลา อันมีดอกค่ะจะเป็นพวงระยะค่ะ เป็นพวงระยะเลย จ้าโอ้ ได้บัวรดน้ำ <laughs> เล่นน้ำจ้า นั่นสีแห้งแล้วนะ น่าจะแห้งแล้วนะสี โอ้ย จุ่มลงไปแขนเปียกเลย เอ้ยแขนเปียกเลย อย่า <laughs> เปียกเลยเห็นไหม นั่น เปียกเลย เปียกเลยไหมนั่น
Oh, da wird wieder schön alles nass gemacht, ne? Mhm. Hauptsache, das Kind hat mal ordentlich Spaß.
Nass zweimal am Tag.
Mhm.
เอา เฮ้ย ฮันนาวัชิงฮันนาวัชิงฮันนาวัชิง อายาฮันนาวัชิง อาฮันนาวัชิง ยู ไป อย่า ใส่ดิน วัสา สักวัสา
Wasser, Wasser, Wasser.
เอามือล้วงกระเป๋าก็เป็นนั่นน่ะ ถ่ายรูปไม่ทัน แม่เฮ็ดนี่ต่อ จ้า Wo ist Pepper? คุยกับหมาเหรอลูก โอ้ โอ้ คุยกับหมาน่ะ เพปเปอร์นะ เพปเปอร์ไม่คุยด้วยเลยเหรอลูก เพปเปอร์ จ้าเพปเปอร์ เพปเปอร์ เพปเปอร์ไม่คุยด้วยเลย เนาะ โอ้ โอ้ เพปเปอร์ไม่คุยด้วยเลยเหรอลูก ไหน Das Pepper. Hallo Pepper. Hi. Hallo Pepper. <laughs> Hi. Hallo. <laughs> Ja. Ja. จ้า อือฮึ เอา <laughs> วิปเปอร์
Ja.
จะไปหา จะข้ามประตูไปหา นะ เปเปอร์มองตามเหรอ อ๋อจะข้ามประตูไปหาเพปเปอร์ เพปเปอร์ <laughs> Er sucht wo die Tür. โอ้
Wo ist die Tür, ne?
Wo die Tür.
Wo ist
อ่าจอบเบิ้งหมาน่ะลูกนะ จอบเบิ้งหมาข้างบ้านนะโอ้โอ้โอ้ประตูอยู่ไหนนะ โอ้อยากไปหา โอ้ยโอ้ยโอ้ยประตูอยู่ไหนนะ โอ้อยากไปหาละโอ้โอ้โอ้เอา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 ไป
Komm.
ไปจ้ะเพื่อนบ้านให้แอปเปิลมาจ้าแอปเปิลเล็กค่ะ เพื่อนบ้านให้แอปเปิลโอ้
Okay.
Take care.
Felix. Felix.
มีการวางแอปเปิลนี่ค่ะได้แล้ว ตัด
Komm, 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 komm.
ตัดเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อที่จะไปแช่น้ำนะคะ แล้วก็ได้สามกระถางค่ะเฮ็ดเป็นทีไตให้เขาเดี๋ยวจ้า ไปจ้ะ ไปจ้า เดี๋ยวเข้ามาทำใหม่เนาะไปค่ะจัดการเรียบร้อยแล้ว ถ่ายรูปก่อนนะอู้เสียงต้นสน ไปจ้ะพอเฟลีก็ต้องลงมาเอาบัวรดน้ำอีก ไปจ้ะถ่ายรูปก่อนเนาะ